คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องต้อมพารวยค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยลาวนะคะสูตรหางเดียวไปเลยค่ะวิ่งรูดตัวเดียวเลยนะคะ วิ่งรูดเลข8ค่ะเพื่อนๆตัวเดียวนะคะเน้นๆเลข8ไปเลยนะคะ มีเลขอะไรกันบ้างมาดูเลยค่ะ80นะคะ82ค่ะ84นะคะ85ค่ะ86ค่ะ87นะคะตัวสุดท้ายก็คือ89ค่ะ เพื่อนๆคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมตัวกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับ งวดวันที่7ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆงวดวันที่7ที่ผ่านมา หวยลาวออก5534นะคะเพื่อนๆ5534วิ่งรูดเลข4เลขเดียวนะคะ เข้า43นะคะเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อตัวกลับก็ถูกนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งและรูดก็ปังมากนะคะเพื่อนๆของงวดนี้ค่ะงวดประจำวันที่11นะคะวิ่งรูดหางเดียวเลข8เลยค่ะเพื่อนๆต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย